โอ้ย
อ้าว มึงตาบอดเหรอวะถึงไม่เห็นว่ามีคนเดินมา
อ้าวพี่นี่เอง
อะไรของมึงเนี่ย
แม่พี่นี่เปลี่ยนแฟนบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย คนที่พี่พามากินข้าวเมื่อวานนี้ไม่ใช่คนนี้ปะคนเมื่อวานนี้เหมือนจะสวยกว่าแล้วก็เอ็กกว่าคนนี้ปะใช่
เนี่ยแฟรงค์แกแอบมีกิ๊กเหรอ
อุ้ยไม่ใช่นะที่รักผมมีแค่คุณคนเดียวจริงๆอ่ะ
โอ้โหเป๊ะเลยเมื่อวานพี่ก็พูดกับพี่คนสวยแบบนี้แหละใช่ปะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยมึงหุบปากไปเลย
ฉันเชื่อมันไอเด็กคนนี้คงไม่โกหกหรอกคุณต่างหากที่โกหกปิ้นป่อนเราเลิกกัน
บีมเดี๋ยวก่อนดิบีมหยุดก่อนบีมมึงด้วยมึงรอกูด้วยหยุดก่อนบีมโอ้ยกูบอกให้มึงหยุดดิ มึงจำผิดคนหรือเปล่ามึงมองหน้ากูดีๆดิเนี่ย
ผมจำไม่ผิดหรอกครับพี่หน้าตาอย่างพี่เนี่ยท่าทางกวนบาทาแบบเนี้ยมีพี่คนเดียวแน่นอน
เอ้ามึงด่ากูปะเนี่ย
เฮ้ยเปล่าครับพี่ใครจะกล้าทำแบบนั้นน่ะ เอ้า เงินที่ผมจะมาซื้อของหายไปไหนไม่รู้ว่ะ อ๋อสงสัยหล่นตอนที่พี่เหยียบตีนผมแน่เลยเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ
เอาเดี๋ยวก่อนให้กูวิ่งตามอีกแล้ว
น่าจะตกแถวนี้นะหายไปไหนวะ
มึงเอางี้ไหม มึงไม่ต้องหาแหละ เดี๋ยวกูให้เงินมึงเอง
อ้าวนี่พี่ขโมยเงินผมไปนี่
โอ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้เงินกู กูจะให้เงินมึงก็ได้แต่มึงต้องไปบอกแฟนกูนะว่ามึงจำผิดคน
แต่เมื่อวานอะผมเห็นพี่จริงๆนะ
โอ้ยกูซวยจริงๆเว้ย อัดกูให้เงินมึงเพิ่มก็ได้ แต่มึงช่วยไปบอกแฟนกูหน่อยนะว่ามึงอะจำผิดคนนะถือว่าช่วยๆกันแล้วกัน
อ่าก็ได้ ถือว่าทำบุญช่วยคนแล้วกัน พี่สาวครับผมขอโทษนะครับคนที่ผมเห็นเมื่อวานน่ะไม่ใช่แฟนพี่หรอก
โอ้ เห็นไหมที่รักผมบอกคุณแล้วเนี่ยคุณก็ไม่เชื่อผม ไม่เชื่อใครก็ไม่รู้
ให้มันแน่นะถ้าฉันจับได้อะแกตายแน่
พี่ครับพี่ดูตรงนั้นดิใครตีกันก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่น
ไหนวะไม่เห็นมีเลย ไหน
ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นมีเลย เอ้า หายไปไหนวะ
อีของแกไม่เห็นอร่อยเลยเอาเงินคืนฉันมานะ
ไม่ใช่แค่ต้องคืนเงินนะมึงจ่ายค่าเสียเวลากูมาด้วยของไร้คุณภาพ
ไม่จริงนะคะร้านฉันขายแต่ของมีคุณภาพค่ะ
ถ้ามึงอยากจะขายของที่นี่ต่ออ่ะมึงไม่ต้องเถียงกูแล้วมึงเอาเงินกูคืนมา
นี่ค่ะ ขอบใจนะน้องชาย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ